มันไม่ได้เกิดขึ้นกับสถาปนิกอย่างเดียว มันเกิดขึ้นกับวิศวกรด้วย
ครับ
คือว่า
ครับ
เราประชุมกันนี่ถามว่าวิศวกรกับสถาปนิกหายไปไหน
อืม
หายไปไหนเนี่ยคือหนึ่ง เอ่อจำนวนผู้ที่สอบเข้าเนี่ยก็น้อยลง การเลือก
อืม ครับ
สองผู้ที่สำเร็จการศึกษาแล้ว มาสอบวิชาชีพก็น้อยลง สามผู้ที่สอบวิชาชีพแล้วไม่ผ่านกลับมาสอบใหม่อีกก็น้อยลง มันก็เลยเป็นตัวเลขที่เรานั่งคุยกันในสองสภา
ครับ
สภาวิศวกรกับสภาสถาปนิกว่ามันเป็นประเด็นปัญหาที่จะต้องไปดูว่ามันเกิดอะไรขึ้น มันก็จับได้ว่าสมัยนี้ น้องๆที่จบมาเนี่ยเขาก็ไม่ต้องการอยู่ในกรอบ
ครับ
ไม่ต้องการอยู่ในโมที่มันมันเป็นอย่างนี้กันทุกคน
โอเค ครับ
ทุกคนทำอะไรที่มีความสุขแล้วมีรายได้ ความสุขมันมีหลายแบบ มันความสุขโดยการแสดงตัวตน
ครับ
หรือความสุขโดยการที่นั่งนับเงินเวลาได้เงินเข้ามา
อืม ครับ
นั้นทุกอย่างบางทีมันก็ไม่ต้องอยู่ในกรอบ
ครับ
ของการที่ต้องร่ำเรียนมา